สวัสดีครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเราได้มีโอกาสเข้าไปหน้างานลูกค้านะครับผมซึ่งเราเข้าไปทำระบบให้กับทางลูกค้านะครับผมส่วนระบบที่เราจะไปทำนั้นคือโปรเจกต์อะไรเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้เลยครับ อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เรามาถ่ายทำกันที่นอกสถานที่กันนะครับผมซึ่งวันนี้เราออกมาหน้างานของทางลูกค้านั่นเองนะครับผมซึ่งคนที่ยืนกับผมอยู่ตอนนี้ก็คือพี่คณิษฐานะครับผมซึ่งเป็น Support Engineer ของทางบริษัทของเรานะครับผมเอ่อพี่คณิษฐาครับโปรเจกต์ที่เรามาทำให้กับลูกค้าคือโปรเจกต์อะไรครับ
โปรเจกต์ที่เราทำอยู่นี่นะคะก็จะเป็นโปรเจกต์ในส่วนของการ control ไฟฟ้านะคะก็คือ Smart Lighting นั่นเองนะคะ control หลอดไฟค่ะ
อ่าครับผมเราเข้ามาทำอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างครับ
ก็ อย่างที่พูดถึงนะคะก็คือ Smart Lighting ก็คือ ทำให้ ระบบ นะคะหลอดไฟของเขาจากที่เป็น manual เราก็มาทำให้มันสามารถ on ควบคุมแบบ automation นะคะก็คือ control ผ่านมือถือแท็บเล็ตเป็น ไอ โอ ที มากขึ้นนะคะแล้วก็นอกเหนือจากที่เราทำตรงนั้นได้ก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของตัวตู้ control นะคะที่เราทำให้เขาด้วย
อ่าครับผมประโยชน์ของระบบนี้คืออะไรครับ
ก็ ประโยชน์ของระบบนี้นะคะแน่นอนว่าผู้ผู้ใช้งานนะคะเขาก็จะได้รับในส่วนของเอ่อ ความสะดวกสบายหนึ่งสองก็คือเหมือนเป็นหูเป็นตาคือสามารถดูจากตรงไหนก็ได้นะคะก็คือเปิดมือถือมาก็เห็นแล้วสถานะนะคะก็ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบกังวลแล้วก็ต้องเข้ามาดูสถานที่จริงทุกรอบนะคะสามารถดู status ของตัวหลอดไฟเราผ่าน อุปกรณ์นะคะใกล้มือเลยก็คืออะไรมือถือนะคะแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ
อ่าครับผมอ่าอยากให้พี่คณิษฐาช่วยแนะนำฮาร์ดแวร์หรือว่า product ที่เราเข้ามาติดตั้งให้ลูกค้าว่ามีอะไรบ้างครับ
ก็นะคะถ้าพูดถึง Product นะคะก็อุปกรณ์ที่เป็น control ภาคของ พี แอล ซี นะคะที่เราใช้ ก็ถ้าทางที่เราทำนะคะเป็นหลักเลยในงานโปรเจกต์นะคะก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ของ ไอ เด็ก นะคะยี่ห้อ ไอ เด็ก ก็คือ พี แอล ซี ไอ เด็ก นั่นเองนะคะแล้วก็ ของ Siemens นะคะแต่วันนี้นะคะงานของที่เราพามาชมวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไอ เด็ก นะคะก็เขาเรียกอะไรไม่ได้ fix นะคะก็คือในส่วนของตัว พี แอล ซี Control เนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่ก็แนะนำเป็น ไอ เด็ก แล้วก็ Siemens นั่นเองค่ะ
อ่าอันอันนี้คือฮาร์ดแวร์หลักใช่ไหมครับผมแล้วก็มีมีมีตัวอื่นที่เสริมเข้ามาไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ แน่นอนว่า ในภาค control นะคะมันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นไฟฟ้า ก็พวก magnetic พวกรีเลย์ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะคะอย่างที่นี่ก็เป็นการ control ไฟหลอดไฟนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้เยอะลองใช้เยอะนะคะ นอกเหนือจากตัว control ที่เป็น พี แอล ซี แล้วก็คือตัว magnetic นั่นเองนะคะก็
อืม
หลอดไฟเยอะเท่าไหร่ก็ใช้เยอะเท่านั้นนะคะ
อืมแล้วทางเรามาแบบวางวางทั้งระบบแล้วก็เขียนโปรแกรมเลยใช่ไหมครับ
ก็จากที่นี่นะคะเราไม่ได้เป็นแบบโปรเจกต์ที่เราเริ่มใหม่ก็คือเขามีอยู่แล้วระบบเดิมนะคะ มีไฟไฟคือมันมีติดในห้องโถงเขาอยู่แล้ว ระบบ control เขาก็คือเป็นแบบ manual เหมือนบ้านเราเนาะสวิตช์เปิดปิดไฟแบบนั้นเลย on off นะคะ อันนี้ก็คือทางลูกค้าก็ พื้นที่มันเยอะและเขาก็มีประจำกันอยู่ในแต่ละที่บางบางท่านก็ไม่อยากจะเดินทางมาเพื่อมาเพื่อแบบแค่เปิดไฟ ถ้าพูดถึงว่าเราคือแค่เปิดไฟเหรอ แต่การเปิดไฟนะคะมันก็มีความสำคัญเนาะก็เลยเพิ่มเป็นระบบนี้เข้ามาให้เขาสามารถที่จะเปิดไฟจากห้องที่ตัวเองนั่งอยู่ห้อง maintenance ห้องทำงานโดยที่ไม่ต้องมาเปิดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบบนี้มันไม่ใช่แค่แบบ manual ไม่ใช่แบบเอาหยิบมือถือมาเพื่อกด manual แบบนั้นนะคะพอเรายังสามารถอ่า control แบบ auto ได้
อ่าแบบตั้งเวลาใช่ไหม
ตั้งเวลาใช่ค่ะถูกต้องนะคะ ก็คือเซตไว้เลยอ้าววันนี้มีคนใช้งาน วันนี้วันนี้เหมือนแบบเดือนหนึ่งเรามีคนจะใช้งานลงชื่อใช้ว่าจะใช้เวลานี้เวลานี้ตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าได้เลย
อ่าแล้วแล้วระบบนี้สามารถทำ report ออกมาให้เราได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะทำ report ได้นะคะ ว่าใช้อะไรไปหลอดไฟตัวไหนนะคะ ส่วนถ้าอย่างโปรเจกต์นี้นะคะอ่าก็จะเป็นแค่การ control ไฟเฉยๆ แต่ถ้าจะทำ report ทำได้นะคะ และก็นอกเหนือจาก report ก็คืออยากจะวัดค่าพลังงาน ก็สามารถทำเพิ่มเติมจากระบบเดิมของตัวเองได้เลยนะคะก็เพิ่มแค่อุปกรณ์อย่างตู้ control ที่เราติดตั้งเราไม่ก็จะเราไม่จำเป็นต้องแบบเพิ่มเพิ่มตู้ใหม่เข้ามาให้มันเต็มห้องก็ใช้ตู้เดิม เพิ่มอุปกรณ์บางการ์ดเข้ามานะคะ แค่นั้นเอง
อ่าระบบนี้นอกจากการจะสามารถสั่งงานผ่านอุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนยังมียังมีฟังก์ชันอื่นๆแนะนำไหมครับ
ส่งไลน์ไหมคะส่งไลน์เนาะทุกวันนี้ใช่ค่ะ
ส่งไลน์ได้ด้วย
ส่งไลน์ได้ด้วยก็ใครเปิดอะไรอยู่บอกเลยนะตอนนี้เปิดอยู่ตอนนี้เช็คไล่ไปเช็คว่าปิดหรือยังก็สามารถย้อนกลับไปเช็คในอ่า notify ของเราได้ด้วยนะคะ ว่าเปิดหรือยังก็มีอะไรบ้างเมื่อกี้มีส่งส่งส่งให้แจ้งเตือนผ่านทางไลน์แล้วก็ดูผ่านมือถือนะคะ
ทำ report
report อ่าแล้วก็ถ้าอยากจะเอาแบบเขาเรียกเป็นสถิติก็เอาไปเอาจากกราฟที่เรา report ไปทำกราฟสถิติการเปิด
เป็น dashboard ใช่ไหมครับ
อ่า dashboard ก็ได้ใช่ค่ะ
อ่าครับผมต่อไปอยากให้พี่คณิษฐาช่วยสาธิตการสั่งงานอ่าผ่านอุปกรณ์ smart device อ่าแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟน
ได้ค่ะได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านใน
เดี๋ยวเราไปดู ข้างในนะคะ
ครับผม
การ Monitoring และ Control นะคะของเราจะอยู่ในรูปแบบของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะคะ ซึ่งการเข้าถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถเข้าได้ง่ายๆนะคะ ผ่านอุปกรณ์ Smart Device ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ตนะคะ และก็สมาร์ทโฟนของเรานั่นเองค่ะ การเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์นะคะ ของเราจะเข้าผ่านตัวเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะใช้เป็น Google Chrome Firefox ไอ อี หรือ Safari นะคะ ก็สามารถเข้าถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เช่นกันค่ะ ในการเข้าถึงหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ Monitoring ของเรานะคะ ก็จะเข้าผ่าน ไอ พี address เป็นตัวเข้า ซึ่งเมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีให้เรากรอก username password ในการเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ซึ่งหน้าเว็บตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับทางโปรแกรมเมอร์หรือ user นะคะ เป็นคนออกแบบดีไซน์ นะคะ จากตัวอย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์การเปิด ไฟ เปิดปิดไฟห้องโถงนะคะ ซึ่งหลอดไฟที่เราใช้ก็จะเป็นหลอด สี่ร้อย วัตต์ทำให้ ที่เราเห็นอยู่นะคะ เวลาที่เราเปิดปุ๊บเนี่ย ไฟมันก็จะไม่ได้ทำงานให้เราแบบเรียลไทม์เราก็จะเห็นว่ามีการ delay สักเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนปิดเขาก็จะปิดให้เราทันที ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาระบบนี้ไปใช้กับไฟที่เป็นแบบ อาคารบ้านเรือนเราธรรมดา หลอดไฟธรรมดานะคะ การเปิดปิดก็จะเห็นแบบเรียลไทม์นะคะ ซึ่งต่างจาก โปรเจกต์ที่เราโชว์อยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากที่แบบว่าเราจะมอนิเตอร์แล้วนะคะ การ control ก็ยังแบบมีควบคู่กันไปด้วยนะคะ ค่ะ ผู้เขียนเองเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนให้ control ได้ทุกหน้าเลยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแยกกัน และก็ในโปรเจกต์นี้เรามีการ ตั้งเวลานะคะ ในการเปิดปิด หลอดไฟ ตามสัปดาห์เอ่ยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกหลอดได้ว่าต้องการให้หลอดไหนทำหลอดไหนไม่ทำได้ด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับงานโปรเจกต์ที่เราได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้สำหรับพี่ๆท่านใดมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยหรือว่าต้องการปรึกษา project consult สามารถติดต่อได้ตามที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ